ม้าน้ำเป็นสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่พบได้ทั่วไปในท้องทะเล แต่ในประเทศจีน ม้าน้ำยังสามารถพบเห็นได้ตามตลาดริมถนน หรือแผงขายอาหารแบบสตรีทฟู้ดอีกด้วย รสชาติของม้าน้ำมีลักษณะเค็มและเนื้อเหนียวคล้ายปลาหมึก ซึ่งในอาหารจีนมักพบม้าน้ำในเมนูซุป หรืออาหารพื้นบ้านหลากหลายชนิด อย่างไรก็ตามครับ การบริโภคม้าน้ำต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะชิ้นส่วนบางส่วนของม้าน้ำมีความแหลมคมที่อาจติดในฟันหรือเหงือกได้ง่าย นอกจากนี้คนจีนยังเชื่อว่า ม้าน้ำมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานและการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ชาวบ้านมักนำม้าน้ำมาใช้ในตำรับยาจีนโบราณ โดยนำไปต้มรวมกับสมุนไพรเพื่อทำเป็นชา ซึ่งเชื่อว่าช่วยบรรเทาอาการหอบหืด และยังช่วยรักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย ม้าน้ำเป็นสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่พบได้